สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนสุแก่สุบอนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิม มาพบพ้อกับพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยเนาะครับเนาะผู้ลางคนเห็นก็สิว่าโอ้ยพ่อใหญ่นุมาอีกแล้วมื้อนี้ สิมาอีหยังน้อมื้อนี้น้อบ่ลำก็สิร้องนะครับพี่น้องสองอย่างนี่ล่ะ แต่ก็สิมีสาระสอดแทรก อ่าความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องมาแบ่งปันกันเนาะ ว่าสิเป็นเรื่องใดเท่าที่พ่อใหญ่นุสิสรรหามาได้ก็สิมาเว้า มาจ่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ คือเก่าครับ พ่อใหญ่นุก็สิมีเพลงมาร้องสู่ฟังเนาะ เพลงมื้อนี้ก็สิเกี่ยวกับ อ่า วงการ ยูทูบเบอร์ของเฮานี่แหละครับพี่น้อง สมมุติว่า อ่ามีผู้สาวเป็นยูทูบเบอร์นะครับพี่น้องแล้วก็มี อ่าผู้หนึ่งเพิ่นหลงหลงฮักหลงมักสาวยูทูบเบอร์นะครับก็เลยร้องเพลงออกมา ให้เพิ่นได้รับรู้เนาะ เป็นจังไดก็ลองฟังเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ สาวยูทูบเบอร์หลงรักเธอจนหมดใจถึงเวลาขึ้นไลฟ์คอยเฝ้าสามไว้กดใจรัวรัว กด love กดไลค์หวั่นใจไม่กล้าเปิดตัวเปิดช่องดันคอยช่วยทุนหัวอยากเปิดตัวกลัวกลัวกล้ากล้า ทุกครั้งขึ้นไลฟ์มีกำลังใจให้มากมีเพื่อนๆต่างขึ้นเวทีช่วยดันคนดีมากมายหลายหน้า ชั่วโมงรื่นไหลมากมายคนมุงหลังคาแสนปลื้มใจกับน้องแก้วตาแค่สามเดือนกว่าการดาผ่านเกณฑ์ พอน้องลงคลิปพี่ก็รีบเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์ให้ชมตรูคอมเมนต์ให้รู้น้องคงจะเห็น เข้าไปดูคลิป ให้รอยช่างทั้งเช้าเย็น และไม่ลืมคอมเมนต์บอกเนื้อเย็นเป็นไหนไหน รู้บ้างไหมเออสาวยูทูบเบอร์คนดี อยากเปิดตัวกับน้องเต็มที่แต่กลัวชมสีจะไม่มีใจ เพราะมีแฟนคลับมากจนตอบรับไม่หวาดไม่ไหว พี่กลัวจะสู้เขาไม่ได้อยากบอกสามวัยว่าพี่หมายปอง พอน้องลงคลิปพี่ก็รีบเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์ให้ชมตรูคอมเมนต์ให้รู้น้องคงจะเห็น เข้าไปดูคลิปให้รอยช่างทั้งเช้าเย็น และไม่ลืมคอมเมนต์บอกเนื้อเย็นเป็นไหนไหน รู้บ้างไหมเออสาวยูทูบเบอร์คนดี อยากเปิดตัวกับน้องเต็มที่แต่กลัวชมสีจะไม่มีใจ เพราะมีแฟนคลับมากจนตอบรับไม่หวาดไม่ไหว พี่กลัวจะสู้เขาไม่ได้อยากบอกซ้ำไว้ว่าพี่หมายปอง ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะเป็นจังไรแน่ ก็สิ ก็สิไข่แน่กว่าอันฝนตกใส่สังกะสีแล้วนะครับเนาะ ก็เป็น ความบันเทิงเล็กๆน้อยๆจากพญานุหน้าไก่ห้วยนะครับเนาะ มื้อนี้นอกจากเพลงแล้วพญานุก็สิมีแนวอ่าสาระ มาให้แบ่งปันมาให้พ่อแม่พี่น้องฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นจังไดแน่ก็คือเกี่ยวกับ อ่า ผู้สูงอายุ ผู้ชรานะครับพี่น้องวัยเกษียณ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพี่น้องความแตกต่างกันระหว่างผู้เฒ่า ทางบ้านเฮาทางเอเชียบ่เอาประเทศอื่นนะพี่น้องเอาประเทศไทยเฮาเนาะ กับประเทศยุโรปประเทศฝรั่งเศสนี่เนาะที่พญานุได้มาสัมผัสเห็นเนาะ ผู้เฒ่าที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับพี่น้องตั้งแต่เพิ่นก็สิทำงานนะครับ ตั้งแต่วัยทำงานจนว่าเพิ่นเกษียณอายุ การเฮ็ดงานบ่ว่าสิตำแหน่งใดก็ตามสิเป็นราชการหรือว่าทำงานห้างร้านบริษัทร้านอาหาร อ่าต่างๆนะครับพี่น้องร้านขายสิ่งขายของนำซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือ ทุกอย่างทุกอาชีพที่เพิ่นเฮ็ดที่เพิ่นทำงานมาเพราะว่า ทุกอาชีพที่เพิ่นเฮ็ดนะครับพี่น้องทุกหน้าที่การงานเพิ่นจะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะครับ ก็คือเงินประกันสังคมเงิน สะสมไว้ถ้ากินยามเพิ่นตกงานหรือว่าเวลาเกษียณนะพี่น้องเนาะ อยู่ตั้งประเทศฝรั่งเศสนี่เนาะพี่น้อง คันหากว่าเฮาตกงานเฮาก็สิเฮ็ดเรื่อง ขอเงินซอยเหลือได้ สมมุติว่าโควิดนี่เอาพี่น้องสมมุติว่าโควิดมานี่ อ่า เฮาตกงานบริษัทบ่จ้างเฮานะครับจังร้านอาหารปิดจังซี่เพิ่นก็สิมีอ่าขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลได้เนาะครับเนาะ อาจสิมีหลายรูปแบบแบบหนึ่งก็คืออ่า ให้บริษัทให้ร้านค้าร้านขายนี่จ่ายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็สิเป็นความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับเนาะ อันนี้ก็คืออ่าสวัสดิการที่ทางเพิ่น จัดสรรให้กับประชาชนประชากรของเพิ่นในประเทศเนาะครับเนาะ และบัดที่นี้สำหรับผู้เฒ่าเนาะพี่น้องผู้เฒ่าที่เพิ่น เกษียณอายุเนาะ สำหรับเพิ่นเกษียณอายุนี่คือว่า หมดหมดวัยทำงานแล้วจังซี่เกษียณอายุจังซี่นะเพิ่นก็สิมีเงินซอยเหลือผู้เฒ่าเนาะครับพี่น้องอ่าเพิ่นก็สิจ่ายให้ซุเดือนซุเดือนเนาะ จังซั่น ความเป็นอยู่มันก็แตกต่างกันกับบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับพี่น้อง สมมุติเอาจังชาวไร่ชาวนาเนาะอยู่บ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพ่อแม่เฮาอยู่อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการอันที่สิมีเงินเดือนเงินดาวแล้วก็สิเสียภาษีประกันสังคมหลังจาก หยุดทำงานเพิ่นก็สิได้มีซอยเงินซอยเหลือจากทางราชการนะครับพี่น้องอันนี้มันมันบ่มีเนาะ บัดนี้ ได้มาจากไส ก็คือลูกหลานนะครับพี่น้อง ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพ่อแม่เฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเฮาเพิ่นเฒ่าหน้าที่ของ ลูกหน้าที่ของหลาน ก็คือต้อง ดูแลปฏิบัติเพิ่นให้มีความสุขนะครับพี่น้องอันใดที่เพิ่นอยากอยู่อยากกินนะครับเฮ็ดจังไดที่ให้เพิ่นมีความสุขเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเพื่อเป็นการตอบแทนเป็น เขาเรียกว่า ความกตัญญูกตเวทีนะครับพี่น้องให้กับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮาซึ่งมันเป็นเรื่องที่หมดที่เฮาถือเป็น เป็นหน้าที่นะครับพี่น้องมันบ่เป็นภาระมันเป็นหน้าที่ของลูกของหลานนะครับพี่น้องพ่อแม่เฒ่ามาลูกก็ต้องดูแล สมมติว่าครอบครัวนึงเนาะก็ต้องมีคนนึงที่สิมาคอยดูแลพ่อแม่ ตอนเฒ่านะครับพี่น้องหลังผู้ชายก็หาเมียมามาเป็นลูกไผ่แล้วก็มาคอยซอยดูแลงานอันนั้นอันนี้แล้วก็ดูแลพ่อกับแม่นำนะครับพี่น้องเนาะ ผู้หญิง ก็แต่งงานกับผู้ชายก็เอาผู้ชายก็ไปอยู่นำอยู่บ้านเนาะ ก็คอยเบิ่งแยง พ่อแม่เจ้าของเนาะครับพี่น้อง ผู้ชายไปก็ไปเบิ่งแยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะบ้านเฮาเอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ดูแลเพิ่น ให้มีความสุขเพิ่นอยากหยังเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยจังซี่เฮาก็คอยดูแลเบิ่งแยงเพิ่นเนาะครับ แล้วบัดนี้ผู้เฒ่าฝรั่งเป็นจังไดพี่น้องผู้เฒ่าฝรั่งนี่โอ้คักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งเพิ่นมีเงินซอยเหลือตอนที่เพิ่น เกษียณอายุแล้วหลังจากที่เพิ่นทำงานมาตลอดอายุการทำงานของเพิ่นส่วนหลายอ่าเพิ่นเพิ่นบ่แม่นส่วนหลายพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบแปด ยี่สิบจังซี่เนาะ ที่พญนุอ่ารู้มาเพราะว่าก็มีน้องๆที่เฮ็ดงานนำกันเนาะครับเขาเจ้าก็แต่งงานกับสามีที่เป็นคนฝรั่งเศสเขาเจ้าก็บอกสู่ฟัง ว่าสามีเขาเจ้านี่เฮ็ดงานมาตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้าปีเนาะครับพี่น้อง ก็สิเรียนจบแค่แค่ อ่า มัธยมปลายเนาะหรือว่าอาจสิเรียนวิทยาลัยแน่เนาะแล้วเขาเจ้าก็เริ่มการทำงาน เขาเจ้าก็สิมีสวัสดิการดีครับสวัสดิการของเจ้าก็สิมีอ่าเพื่อแผ่มาฮอดลูกฮอดเมียนะครับพี่น้อง อ่าน้องๆผู้สาวคนไทยที่มาได้สามีชาวฝรั่งเศสเนาะเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังเนาะเขาเจ้าก็ได้รับจังจังสามีเพิ่นเฮ็ดงานรถไฟจังซี่นะ เพิ่นสิไปเที่ยวไสในฝรั่งเศสนี่เพิ่นบ่ต้องจ่ายเสียค่าเงินเลยครับพี่น้องบ่ต้องจ่ายค่าตั๋วค่าบัตรเลยเพราะว่าได้รับสวัสดิการจากสามี ถ้าสิเสียแน่ก็คือจองตั๋วอ่าจองตั๋ว รถไฟแล้วก็เฮาก็ระบุที่นั่งที่เฮาต้องการเนาะพี่น้องก็อาจสิเสียแหน่อ่าเก้ายูโรสิบยูโรนะครับพี่น้องในขณะที่ว่าราคาเต็มของตั๋วนั้นมันก็ร้อยกว่าจังซี่นะเพิ่นก็บ่ต้องเสียอันนั้นเป็นสวัสดิการการ รักษาเจ็บไข้ได้ป่วยอิหยังก็อย่าเนาะพี่น้องมีฮอดเมียจากผัวก็มาหาสู่เมียสู่ลูกเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นความโชคดีของอ่าน้องๆคนไทยเฮาที่มามีสามีชาวต่างชาติ ก็เอาแค่ว่าฝรั่งเศสก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะอย่าประเทศอื่นพญานุก็บ่รู้คือกันแต่ว่าสำหรับประเทศฝรั่งเศสที่พญานุอยู่นี่ก็เลยก็ได้ฮู้ เฉพาะโซนนี้ อันที่จริงแล้วก็ว่าสิเว้าเรื่องผู้เฒ่าพี่น้องก็ไปทั่วทีปทั่วแดน บัดนี้สิเว้าเรื่องผู้เฒ่า อ่าฝรั่งเศสนะครับพี่น้อง พญานุไปนี่ลางเที่ยตะลิโตนเพิ่นพี่น้องเนาะไปซื้อของอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจังซี่นะไปซื้ออาหารการกินมาเนาะลากรถลากลากรถใส่ของไป เฒ่าพี่น้องลางคนก็โอ้ยเว้าสาธุพี่น้องเนาะผู้ใดก็สิ คันอายุยืนยาวก็อาจสิตกสภาพนี้ก็คือหมายถึงว่าการไปการมาลำบากพี่น้องเนาะลางคนก็ ย่างก้มเพราะว่าหลังค่อมเนาะพี่น้องหลังเพิ่นค่อมผู้หญิงอันผู้ชายผู้หญิงก็คือกันเนาะพี่น้องแล้วผู้ลางคนเพิ่นไปซื้อของเพิ่นยังเห็นแล้วก็โอ้ยคือเหลือโตนเพิ่นเนาะอันนั้นก็เป็นเพราะว่า หลังจากที่ลูกเต้าแยก ไปแล้วเนาะอายุสิบแปดนี่เขาเจ้าก็สิแยกไปหาเช่าบ้านเช่าหยังอยู่ผู้ลางคนก็อาจสิอยู่นำพ่อนำแม่แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็คือไปมีชีวิตเป็นอิสระนะครับ พ่อแม่ก็ต้องหาอยู่หากินเองจังซี่นะอ่าทำอ่าเฮ็ดกับข้าวกับปลาไปซื้อกับข้าวกับปลาซื้อน้ำซื้อหยังทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเองหมดนะครับ ในช่วงหกสิบกว่า เจ็ดสิบนี่ก็คงสิไคแน่นะพี่น้องแต่ว่าช่วงระยะจากแปดสิบ เก้าสิบไปนี่โอ้เห็นแล้วก็น่าน่าสงสารเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปสงสารเพิ่นนะครับเขาเจ้าอยู่โดยตัวของเขาเจ้าเขาเจ้าผู้เฒ่าลางคนนี่เห็นเขาเจ้าจังซั่นลางเทื่อพญานุหลายเทื่อหลายที่ครับตอนมาใหม่ๆนี่เขาไปซอยเขาเจ้าเขาเจ้าก็บอกบ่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 ต้องบักหลาบ่ต้องอืมแม่ใหญ่เฮ็ดได้พ่อใหญ่เฮ็ดได้ผู้ลางคนให้พร้อมครับบ่ต้องอืม แบบว่าเขาเจ้าก็สิแบบว่าเฮ็ดได้จังซี่นะครับเขาเจ้าบ่ต้องการความช่วยเหลือเนาะ คือจังลางเทื่ออ่า ไปลง อ่ารถไฟใต้ดินครับพี่น้อง ของเขาเจ้าหลายๆเฮาก็อยาก ขนอยากยู้ซอยเพิ่นเนาะ สิไปจับไปบายเพิ่นก็บ่บ่บ่ครับ แม้แต่เฮานั่งรถไฟจังซี่นะ เพิ่นบ่มีบ่อนนั่งเพิ่นขึ้นมาใหม่เฮาก็ลุกให้เพิ่นเพิ่นก็สิบอกบ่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 ต้องบ่ต้องอ่าบ่เอาบ่ต้องการความช่วยเหลือลางเทื่อก็ เฮาก็ ก็หวังดีเนาะพี่น้องเนาะนิสัยคนไทย อ่าอยู่บ้านคือกันพญานุไปไสบ่ค่อยได้นั่งรถเพราะว่า ต้อง อ่าลุกให้เด็กน้อยแน่ลุกให้ผู้เฒ่าแน่จังซี่เนาะครับมันเป็นอ่านิสัยของคนไทยเฮาอยู่แล้วบ่ว่าแต่พ่อใหญ่หนูล่ะเนาะสุผู้สุคนนั่นล่ะขึ้นรถไปไสมาไสนี่เห็นผู้เฒ่าเห็นเด็กน้อยเห็นอ่าคนท้องมานี่เฮาสินั่งก้มหน้าก้มตาได้บ่บ่ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อ่า อยู่ฝรั่งเศสนะครับพี่น้อง ผู้หญิงท้องครับ ถ้าขึ้นมาบ่มีบ่อนนั่ง อ่า เขาสิซี้เอาเบาะใดก็ได้ครับพี่น้องว่าให้ฉันนั่งแน่ฉันท้องสินะคนที่ถูกซี้ก็ต้องลุกขึ้นนะครับแล้วเขาเจ้าก็สิมีเบาะสำหรับ ผู้ชราผู้พิการผู้แม่ลูกเต้าเหล่าอ่อนนะครับพี่น้องเนาะขึ้นมาแต่มันก็บ่พอดอกครับพี่น้องเทื่อนะลางเทื่อบ่พอเพิ่นก็ต้องไปหานั่งที่มันบ่แม่นบ่อนสำหรับ บุคคลที่เขาเจ้าระบุไว้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะ พ่อใหญ่นุก็สิเว้าเรื่องผู้เฒ่าอืมจักว่าไปไสแน่ว่าที่ทั้งผู้เฒ่าเด็กน้อย อ่าไปสารพัดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเว้าเรื่องผู้เฒ่าแน่นี่ล่ะอยากเว้าเรื่องผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่ฝรั่งเศสกับบ้านเฮาเนาะแตกต่างกันหลายผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮานี่เนาะโอ้ยลูกเต้าเอาอกเอาใจดีเนาะอยากหยังกินหยังว่าแต่เอ่ยปากบอกเนาะครับลูกลูกเต้าแล่นหามาให้อยู่ให้กินอันไหนบ่แซ่บเพิ่นบ่อยากบ่กินเฮาก็บ่เฮ็ดอืมเฮาก็ต้องเฮ็ดของที่เพิ่นแซ่บ เพิ่นอยากกินเพิ่นมักกินเนาะแต่ฝรั่งเศสนี่พี่น้อง นะครับชีวิตเพิ่นน่า คันแม่นสภาพที่เฮาเห็นก็คือว่าน่าสงสารเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อนาถาแบบนั้นน่าสงสารหมายถึงว่าบ่มีคนสิมาส่วนมาต่างมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้กินจังซี่น่ะบ่มีคนมาล้างถ้วยล้างบ่วงให้จังซี่น่ะพี่น้องนั่นล่ะเป็นตาเห็นใจเพิ่นช่วงนี้เองอืมแต่ว่าเพิ่นก็มีสวัสดิการช่วยเหลือดีเนาะครับบ้านเพิ่นน่ะอืมผู้เฒ่าเพิ่นมีอ่า สวัสดิการในด้านการเงินช่วยเหลือจนพุ่นล่ะครับพี่น้องจนว่าเพิ่นตายเพิ่นละอืมแต่ว่าพ่อใหญ่นุเนาะถ้าสิให้เปรียบเทียบกันให้เป็นผู้เฒ่าพ่อใหญ่นุก็ว่าให้เป็นผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮาดีกว่านะพี่น้องเนาะยังมีลูกมีหลานคอยปาอ่าเว้าคอยคอยจาคอยเบิ่งแยงเฮายามเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นจังซี่น่ะแต่ถ้าเป็นผู้เฒ่าอยู่ฝรั่งเศสพี่น้องอยู่ไผอยู่มันเนาะ หน่อยนอกในหนาลูกเต้าสิมาหาลางเที่ย อ่าสิไปหาลูกเต้าเนาะสิไปหาลูกเต้าจังซี่ก็ต้องโทรไปเด้อืมเจ้าสิไปอยากไปเรื่อยๆนี่ก็บ่ได้ดอกสิสิไปคิด อยู่ๆสิไปหาลูกหาเต้านี่บ่ได้นะพี่น้องเต้าต้อง อ่าโทรศัพท์ไปพุ่นแหล้วหลังบ้านเนาะอืม คันเขาลูกบ่ให้ไปก็บ่ไปนะพี่น้องแล้วต่างคนต่างอยู่โดนๆสิมายามพ่อยามแม่เทื่อหนึ่งเนาะ เว้าเว้าไปหลายมันก็ยาวไปหลายนะครับพี่น้องจังซั่นสรุปสั้นๆคือถ้าสิให้เป็นผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮากับอยู่ฝรั่งเศสพ่อใหญ่นุขอเลือกอยู่บ้านเฮาพี่น้องเพราะว่า มันอบอุ่นเนาะมันบ่โดดเดี่ยวบ่ว้าเหว่ยังมีลูกมีหลานมาตุ้มมาหุ้มเนาะ เทศกาลนั้นเทศกาลนี้ถึงสิบ่มีเทศกาลเฮาก็มีอยู่ร่วมกันเป็นครอบเป็นครัวเนาะบ่ได้ปล่อยให้พ่อให้แม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็มีอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้ล่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปพ่อใหญ่หนูนาใกล้ห้วยเนาะทั้งพี่น้องเก่าแล้วก็พี่น้องใหม่พี่น้องใหม่ก็อย่าลืมนะครับเบิ่งคลิปพ่อใหญ่หนูก่อน สี่ห้านาทีจะค่อยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับหลังจากนั้นพ่อใหญ่หนูได้เวลาอันสมควรก็สิกลับไปไปเยี่ยมไปยามให้กำลังอกกำลังใจกันเนาะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆทุกการรับชมนะครับเนาะพ่อใหญ่หนูก็ขอสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ